คุณผู้ชมครับวันนี้จัดเต็มนะครับในรายการผู้หญิงรู้จริงของเรานะฮะช่วงกูรูปรึกษาปัญหาหญิงหญิงอาจารย์อ้นนะครับจะ2เบรกเลยเพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราวนะครับก่อนจะสงกรานต์แบบนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาที่เรากำลังจะพูดกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของอาการยอกหลังนะครับอาจารย์อ้นเนี่ยจะมีการรักษารวมถึงจะพูดถึงยาสมุนไพรที่เป็นยาอายุวัฒนะนะครับรวมถึงการนวดแบบตอกเส้นเนี่ยจะมีอุปกรณ์แบบพิเศษพิเศษที่เรียกว่าเป็นไม้เท้า
เออ เดี๋ยวทำให้ ใช่ ใช่ค่ะ
เหรอฮะ ไม้เท้าที่การตอกเส้นมาฝากคุณผู้ชมรายการผู้หญิงรู้จริงวันนี้ด้วย
ไม้เท้ามากดจุด
มากดจุด
ไม้เท้ากดจุดไม้เท้ามันจะตอกเส้นในการอยู่คุณหมออ้นครับ
สวัสดีคุณหมออ้นก่อนดีไหมคะสวัสดีค
สวัสดีครับ
พรมง่คลฉันรัตนโยธินนะครับยิ้มเบิกบานอย่างนี้เพราะเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาให้
ะ ใช่ สาวสวยอีกหนึ่งท่านมาให้คุณหมออ้นตรวจอาการและทำการรักษาในเบรก
หรอ
ไม่ใช่
อีกเบรกหนึ่งเบรกที่สอง
ครับครับ แล้วอีกเบรกหนึ่งจะพูดถึง
ยาอายุวัฒนะ
ยายุทธนะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ท่านผู้ชม
ได้ครับแล้วก็
ได้
นะครับ
จะมอบเหรอจะมอบให้คุณผู้ชมด้วยเหรอ
มอบให้คุณผู้ชม
มอบสูตร
อ๋อมอบสูตรนะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมจดให้ดีตามจดให้ดีนะในช่วงเบรกหน้าเป็น้ยาสมุนไพร
เตรียมสมุดไว
ที่สามารถหาซื้อได้อย่างง่ายๆนะครับ
ใช
ครับ
่
ไม่ใช่ว่าบอกสูตรแล้วแบบเฮ้ย
ผม
มัน
หาซื้อตามร้านขายยาทั่วไป
อู้ งั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
มาเบรกนี้ก่อนหลายๆคนเนี่ยเป็นแน่นอน
ปวดหลัง
ปวดหลังทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีการตรวจตามแบบเขาเรียกว่าอายุรเวชถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าแบบนึกว่าโอ๊ยปวดหลังบางทีบางคนแบบ
อืม
มันยังไม่ได้เป็นโรคนะ
แต่เดี๋ยวจะมีเนี่ย
มีอาการ เนี่ย
คือ
คนนี้เขาดูหลังเบี้ยวเนาะ
ก็เรียกว่ายอกเดี่ยวยอกคู่
พูดเราก็เคยบ่อยอะ
ค่ะ
ยอกมันก็จะนูนเห็นชัดเลยนะครับด้านซ้ายจะนูนแล้วก็มีอาการปวดนี่เขาเรียกว่ายอกทั้งสองด้าน
ครับ
อืม
เวลารักษาต้องระวังเป็นพิเศษ
ท็อปเคยเป็นแบบอยู่ดีวันหนึ่ง
ทำไมอะคะ
ตัวมันเบี้ยวอะ เหมือนแบบเบี้ยวเป็นคล้ายๆตัวเอสอย่างเงี้ยนั่นคืออาการยอกหลังปะฮะ
ครับนี่จะปวด บริเวณบั้นเอวนะครับ
บั้นเอว
อันเนื่องมาจากอะไรอะครับ
ก็ อายุหรือว่าทำงานหนักยกของหนัก
อายุ
อายุเริ่มมีอายุ
อืม
คือแก่แล้ว
บางคนไม่มีอายุอาจจะ มีภาวะ
อาจจะอะไรคะ
ตั้งครรภ์หรือว่าหลังตั้งครรภ์ไม่ได้อยู่ไฟ
อ๋อหลังตั้งครรภ์
อ้าวหมายถึงคุณแม่หลังตั้งครรภ์หลังคลอด
อะไรเนี่ยก็จะมี
ผู้
ใช่
บุตร
หญิงส่วนใหญ่จะเป็น
ไม่ได้อยู่ไฟ
อืม
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเวลาที่คลอดลูกแล้วเนี่ยก็จะมีอาการย่อเพราะว่าเหมือน9 เดือนเนี่ยเราต้องแบ
อืม อืม
กรับลูกน้ำหนักของลูกตลอดเวลา
น้ำหนักตลอดเวลา
แล้วตรวจได้ไหมฮะหรือว่าพอคนไข้มาแล้วบอกว่าปวดหลังเราจะรู้ได้ไงว่าเขาปวดแบบ
ครับ
คุณหมอจะเริ่มตรวจยังไงคะอ่ะ
ไหน
เราก็จะ
ปวดเพราะยอกหรือไม่ยอก
สาธิตเลยดีไหมคะ
นั่งสมาธิบางคนนั่งสมาธิไม่ได้
อ่ะ
อ่า
นั่งสมาธิอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็แสดงว่าคุณผู้ชมสามารถตรวจดูตัวเองก่อนได้ใช่ไหม
นั่งสมาธิ แล้วจะปวดหลัง
ไม่ปวดฮะ
นะครับ
ต้องเวลานานๆสิ
อ๋อ
ต้องแบบว่าสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงขึ้นไปแล้วพอมีอาการปวดหลัง
นั่งแล้วเสียวแป๊บเลย
อ
เสียวแป๊บๆที่ตรืงก้นกกอะคะ
ม
ที่หลังเลย
อ๋อ
นะครับ
บั้นเอวอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ถ้าคนป่วยมาหาที่คลินิกประจำนี่จะเสียวเลยนั่
อืม
งปุ๊บก็จะปวดหลัง
หมายถึงว่าเวลาผู้ป่วยเขาไปหาอาจารย์อ้นที่คลินิกประจำเนี่ยเขาจะเสียวเลยเหรอครับ
พอนั่ง ปุ๊บจะปวดหลัง
หมายถึงว่าไปหาอาจารย์อ้นแล้ว
เสียวที่หลัง
อ๋อครับ
นะครับ
อืม
เราไม่หลอกขนาดนั้น
มาค่ะงั้นก็ให้คุณหมออ้นตรวจอาการ
เดี๋ยวเราตรวจกับคุณ
คุณต๊อปละกัน
ทำอะไรครับ
ต๊อบ
นอน
นอนหงายนะครับนอนหงาย
นอนหงาย
เงียบ เนี่ยครับเป็นแบบกันเองแถวๆนี้อ่ะ
นะครับตอนแรกเราก็จะดู
หมอจะดูจากอะไรก่อนคะ
วัดส้นเท้านะครับว่า
ส้นเท้าเท่ากันไหม
ใช่
ขาสองข้างบางทีอาจจะไม่เท่ากัน
ข้างที่เป็นเนี่ยมันจะสั้นกว่า
เออ
จริงเลยอ่ะ
นะครับ
ข้างซ้ายสั้นกว่าชิ
นะครับแล้วเราก็ดูตะแคงพลิกตะแคงแป๊บหนึ่งนะครับ
ตะแคงตะแคงเพื่ออะไรคะคุณหมออ้น
นะครับ เดี๋ยวก่อนตะแคงเราก็จะมา กดดู นะครับเขาเรียกว่าไขว้ขวาเลขสี่
ขะไขว้
ค่ะ
ไขว้
ไขว้ขา
ไขว้ขาเลขสี่
ไขว้ขาอะไรนะ
ขา
ไขว้ขา
ไขว้ขา
นะครับอย่างนี้มันจะตึงนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเรากดไปตรงนี้แล้วมันมีอาการตึง
นะครับ
อืม
ตอนนี้เราจะรักษา
โอ้ย
เลยนะครับเดี๋ยวขอ
ค่ะ เอาอะไรคะคุณหมออ้นบอกมา
เดี๋ยวนี้จับรุนแรงนะ
อุปกรณ์
อันนี้
อาจารย์อ้นเนี่ย
นี้ นี้
นะฮะยาวอันยาวนะครับ
บอกสิคะ
อันยาวนะฮะอันยาว
อันยาวหนูจะรู้ไหมมันยาวทุกอันเลย
อันไหนคือไม้เท้าที่อาจารย์อ้นบอก
ไม้เท้าเดี๋ยวเราจะกดจุด
กด
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ
จุดอีกที
อันนี้ไอ้
คลายก่อน
หนึ่ง
ขออุ้ย ดูศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ใส่พลาสติก
ทำไมมีทอง
ตรงหัวนะครับ
ค่ะ
เวลากดจุดแล้วมันจะเซฟ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเราจะคลายก่อนแล้วก็กด
ค่ะเดี๋ยวคลายแล้วกดนะ
ถือไว้นะครับ
ค่ะถือค่ะ
นี่อาจารย์อ้นทำให้เป็นทองเหรอฮะ
อ๋อมันชุบ
ชุบทอง
มีลงอักขระมาด้วยนะ
เออ
คือถ้าปวดหลังมากเราจะมารักษาที่หลังเลยมันจะ ต้องระวังเป็นพิเศษต้องคลายขาก่อน
คลายที่ขาก่อน
นะเพราะว่าเส้นเลือดนี่มันจะวิ่ง เส้นเดียวกันนะครับจากหลังมาที่ขาเส้นเดียวกัน
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วไปที่ศีรษะ
คือเราจะไปมุ่งตรงที่ปวดอย่างเดียวเลยไม่ได้
ไม่ได้มันจะต้องระวังมากถ้ายอกหลังนะครับ
ฮะ
เราต้องระวังเป็นพิเศษ
อืม
ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณหมออ้นเนี่ยเป็นคน
นี่ตอนนี้
คิดค้นศาสตร์นี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะเพราะว่ารักษาอาการหลายคนดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ย
โอ้ยดีขึ้น
ดีขึ้นจนเดินได้เลยนะคุณผู้ชม ใครมีข้อสงสัยอยากจะโทรมาถามนะคะคุณหมออ้นได้แล้วก็คุณหมออ้นใจดีมาก รักษานี่โอ้โห100 กว่าบาทอะเริ่มต้นอะราคาแต่ถ้านั่งเบนซ์มาเนี่ย1,000 กว่าบาท
ก็เหมือนกันนะครับราคาไม่ต่างกันนะครับ
เออ
แกล้งแกล้งแกล้งอันนี้คุณหมออ้นเนี่ยจบทางแพทย์แผนไทยนะคะ ตอนนี้ปริญญาตรีจบแล้วเนาะ
เปิดสอนไหมฮะเปิดสอนไหมฮะ
น
เปิดสอนด้วยเนาะ
อนตะแคงนะครับ
นอนตะแคง
ตะแคงไหนครับ
ขอเล็กนะครับขอเล็ก
ขออันเล็กอันนี้เหรอ
ครับ
กับอันนี้
อันนี้ครับ
ค่ะ เพราะว่าการตอกแบบนี้มันจะสามารถงัดลงไปที่เส้นแล้วก็แบบทำให้เส้นเนี่ยขึ้นมาได้ง่ายกว่าการนวดนะคะ
นี่เดี๋ยวนี้มีเป็นจังหวะ ดนตรี
เป็นดนตรีบำบัด
เสียงดังแต่ว่าไม่เจ็บนะคะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อน
ระหว่างนี้คุณผู้ชมสงสัยโทรมาคุยกันได้นะครับ ตัวเองมีอาการอะไรโทรมาเล่าให้อาจารย์อ้นฟังได้ เพราะว่าวันนี้เรา2เบรกเต็มๆนะครับกับอาจารย์อ้นพรมงคล เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับ
และปกติในการรักษาเนี่ยรักษาครั้งหนึ่งเนี่ยอาการจะดีขึ้นเลยไหมคะ
ดีขึ้นเลยครับ
ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะแล้วกี่ครั้งถึงจะแบบหายขาดล่ะคุณหมออ้น
เราพยายามให้หายไวที่สุดประมาณแล้วแต่อาการ
ไม่เลี้ยงไข้หน่อยเหรอคะ
ไม่จรรยาบรรณหมอต้องไม่เลี้ยงไข้นะครับ
นี่
ไม่
ดี
นี่ครับเราก็จะ
เลี้ยง
มาก
กดตรงสะโพกนะครับ
เออทำไมถึงเลือกเป็นไม้เท้าครับ
คือมันมีความยาวทำให้ส่งแรงได้ลึก
โอ
นะค้รับ
ลึกกว่าการ
ลึกกว่าไม้
ไม้
แล้วไม้
ธรรมดา
ธรรมดาแล้วมันจะลึกกว่าการใช้มือไหมคะ
ที่เลือกนี่แหละครับใช้ไม้อะไร
ลึกกว่าเลยครับ
ใช้
สำหรับถ้าคนตัวใหญ่ๆหรือฝรั่งหรือว่า100 กว่าโลนี่กดทีเดียว
โอ
อ๋อ
ถึงเลย
โอ
เนี่ยนะคุณ
้
้
ต๊อบอาจจะตัวเล็กไปนิดนึงแต่เรากดเบา
ค่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเพราะว่าก็มีฝรั่งไปรักษาดีเนาะ
ๆนะครับ คือ คนไข้มาจากสมุทรปราการ100 กว่าโลเนี่ยมันกดไม่ถึงหรือว่าจัดกระดูกเราเอาตัวนี้ร่วมด้วย
เราก็ต้องอาศัยใช้อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมา
ครับผม
เป็นอาจารย์อ้นหาไม้มาจากไหนฮะเนี่ย
ไม้พอดี ได้ซื้อมานะครับ
อ๋ออาจารย์
ไม้มันคือ
ไม่ได้ไปตัดมานะคะคือซื้อมาอย่างถูก
ไม่ได้ตัดมาให้ซื้อมานะครับ
ไม้อะไรไม้อะไร
ต้องไหมคะ
เขาเรียกว่า
ไม้พลอง
ไม้มงคลนะไม้
ไม้มงคล
นะครับ
ไม้มงคล เหมือนพรมงคลอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ครับผม
แหมมันสะใจนะฮะ
นี่ครับเราจบ ขาด้านนอกแล้วมากดขาด้านในนะครับ ถ้ากดผ้านี่ไม่ได้นะผู้ชายเนี่ยต้องระวัง
ทำไมอะฮะมันจะไปโดนอะไรครับ
มันจะไปโดนลูกตุ้ม
อ๋อ
ลูกตุ้มแตก
เออตุ้มแตกเลย
จะใช้ไม้อย่างนี้ดีนะตุ๊กตาว่า
สะใจอ่ะ
ตัดใจนะครับ
เพราะว่าถ้ากดให้ผู้หญิงเนี่ยก็ดีนะจะได้ไม่ต้อง
เออ
ครับ
คิดมากด้วยไม่ต้องไปโดนเนื้อโดนตัวเขา
กดแล้วถึงเลยนะครับ
เออมันด้วยความที่อาจารย์อ้นใส่หัวมันก็เลยแบบ
ซอฟ
ซอฟซอฟใช่
ใส่จุกยาง
แต่ว่า แต่ว่าได้พื้นที่กว้าง
ครับผม นะครับ
แหม
เดี๋ยวนอนคว่ำนะครับ
ครับความครับ
ค่ะ นอนคว่ำ
เดี๋ยวเราจะกดหลัง
ทีนี้คือหลังจากที่เราคลาย
เดี๋ยวมาสลักขอสลักที่หลังนิดนึงนะครับ
สลักอันไหนคะ
สีแดงนะครับ
สีแดงค่ะ
เพลิดเพลินครับ
คุณผู้ชมที่อาจจะมีอาการนะคะในเรื่องของการแบบปวดหลังหรือว่ายอกหลังเนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่าโทรเข้ามาสอบถามคุณหมออ้นได้นะคะ
ปวดเมื่อยเที่ยว
เขาเรียกว่ายอกสะดุ้งนะครับ
ยอกสะดุ้ง
ยอกสะดุ้ง
พอยอกปุ๊บมันจะ สะดุ้งมีอาการเสียวตรงนี้จะแข็งเป็นลำเลย
ใช่ใช่เคยเป็นครับ
จะต้องระวังมากนะครับในการรักษา
อยู่ดีๆแบบตัวเบี้ยวขึ้นมา
ครับผม
อืม
เสียวแป๊บมาที่หลังปวดบั้นเอวนะครับ
อืม
เราก็ต้องรักษาด้วยความนุ่มนวล
อืม
ไม่นั้นเขาจะสะดุ้งเลยนะครับ
ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เป็นอะไรไปนวดผ่อนคลายแต่ใช้ศาสตร์แบบนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับแต่ส่วนมากจะมีอาการนะครับที่มา
ส่วนใหญ่ต้องเป็นโรคถึงจะไปใช่ไหม
ครับเพราะว่าคิวหมอเยอะมากช่วงนี้นะครับ
อืม
เรตติ้งดี
อืม ช่วย
เราก็พยายามรักษาไม่รู้ทำไมเรตดีวันดีคืนนะครับเนี่ย
เออ
เหรอฮะ
ช่วยเป็นโรคมาเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
พูด ข้าวก่อน ตอกเส้นคุณตุ๊กตาไปโอ้โหผู้ชมตามมาใหญ่เลยบอกโอ้โห
เหรอฮะ
คุณตุ๊กตาร้องดีมากว่าแสดงว่าโดนเส้นมาที่คลินิกเขา
เอ้ย
ทำไมเขาบอกร้องไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ทุกคนร้องใกล้เหมือนเลยนะครับ
เหรอคะ
หรอ
พอโดนทีร้องทีดิ้นที
คือพอทุกคน
อ๋อเหรอ
ฟิลมากอิน
ทุกคน ทุกคนไปถึงคลินิกอาจารย์อ้นนี่ก็คือจะมีเทปในวันนั้น
จะ ครับจะ
ที่คุณตุ๊กตาร้องเปิดไว้ตลอด
แล้วก็จะร้องตามแล้วก็
เหรอฝึกร้องใช่ไหม
ท่าตามเลียนแบบเหมือนเลยครับ
โอ
แบบโอ้ย้โอ้ยอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ยภูมิใจมาก
คราวนี้เขาบอกว่าขอคุณต๊อบบ้างอยากฟังคุณต๊อบร้อง
ไม่
นี่ยัง
เออ
อ่ะ
ไม่ร้องเลยเนี่ยเขาติดตามชมบอกคราวนี้ถ้าขอพิธีกรชายบ้างนะครับ
ไม่ร้อง อ
ค่ะตอบืเขาอืดอะค่ะเขา
ม
ไม่ร้อง
ไม่ร้องหรอกค่ะผู้ชายส่วนมากไม่ร้อง
เขาชินนะฮะ
เขาอยากจะฟังเสียงว่า
อืม
คุณต๊อบร้องจะเป็นยังไง
ข้างซ้ายหน่อยฮะข้างซ้ายเน้นๆนะฮะ
เน้นๆครับเดี๋ยวคุณต๊อบจะร้องให้ฟัง
เออ
อืม
เนี่ยถ้าลงครับมันจะ
โอ้ย
ยังไม่กดนะครับแม่
<laughs>
ยังไม่กดนะครับ
สำออยไปก่อนฮะ
โอ้
ถ้ากดโดนจุดเดี๋ยวมันก็จะร้องเองอะค่ะโดนจุดที่ปวดอะค่ะคุณผู้
ครับผม
มันโดนครับแต่ว่ามันไม่รู้หรอกต้องร้องด้วยเหรอ
ชม
มันก็ออกเสียงนิดๆซาจะ
สะใจอ๋ออ๋อ
ไม่ต้องร้องก็ได้เธอหมออ้นเขากดแต่เธอก็อั้นไว้
เจ็บต้องร้อง
เจ็บต้องลองนะ ผู้ชมก็บอกแสดงว่าโดนเส้นโอ้โห
สะใจครับ
คือเราโดนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าผู้ชม อาจจะไม่ทราบว่าเราแม่นเส้น
คือตั้งแต่อาจารย์อ้นมาเป็นกูรูนี่ทำให้เรากลายเป็นแบบ เออจะเล่นยงเล่นยิมอะไรก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพอปวด <laughs> เดี๋ยวอาจารย์อ้นกดให้
ค่ะอาศัยนวดในรายการตลอด
เออเคิม
นะคะเอา
เบรกแรกเบรกแรกหมดยังครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวเบรกหน้านะคะเรามาพูดถึงสมุนไพรที่บอกว่าวันนี้คุณหมออ้นเนี่ยจะให้สูตรกับคุณผู้ชมไปนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนสามารถที่จะเอานำไปดูแลตัวเองได้
เตรียมกระดาษปากกาไว้นะครับ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวกลับมาตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ